ทำอย่างไรคะที่จะให้จิตใจไม่โกรธหรือไม่โมโหเจ้าค่ะอ๋อคนที่จะไม่โกรธไม่โมโหเลยเนี่ยนะด้วยใจเขาจริงๆเนี่ยจากการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าช่องทางของกายเนี่ยต้องเป็นถึงอนาคามีบุคคลนะโยนดังนั้นโสดาบันสกาทาคามมสองอริบุคคลขั้นต้นเนี่ยก็ยังโกรธอยู่ นะยังมีความพอใจไม่พอใจอยู่แต่มีวิธีแก้ได้ตามกว่านั้นละโอ้โหยิ่งเยอะเลยนะมันจะมีพอใจไม่พอใจวันหนึ่งเนี่ยเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเวลาโยมฝึกหัดประพฤติปฏิบัติแล้วยังแก้ความโกรธไม่ได้ยังแก้ความพอใจไม่พอใจ,ไม,อใจไม่ได้อย่าพึ่งไปท้อใจเพราะมันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเป็นสิ่งที่ต้องฝึกไปเรื่อยๆ วิธีในการฝึกคือการละความเพลินแล้วเอาจิตมาอยู่กับกายนะอย่าไปสนใจว่าอารมณ์นั้นมันจะเป็นเนื้อหาอะไรโกรธพ่อโกรธแม่โกรธเพื่อนโกรธพี่เกิดโกรธนายโกรธลูกน้องนะไม่ต้องสนใจมองให้เห็นว่ามันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะมีความดับไปเป็นธรรมดานะทำแค่นี้แต่ยมทำซ้ำบ่อย,อยๆเรื่อยๆนะทำซ้ำเรื่อย ผู้จ,จ้าจะเปรียบเหมือนนายขมังธนูที่ยิงธนูใครเห็นอารมณ์เกิดดับนี่เรียกผู้นั้นว่ายิงแม่นแต่ถ้าใครเห็นอารมณ์ทั้งหลายเนะี่ยว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่เรียกผู้นั้นว่าพวกนี้ยิงไกลปัญญาไกลามากปัญญามองไปถึงแล้วว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็จะหายไป ผู้เจ้าจึงอุปมาพวกนี้ว่าเหมือนคนที่ยิงธนูได้ไกลนะส่วนพวกยิงแม่นยิงโป๊ะเข้าเป้าฆ่าศึกตายเนี่ยคือเห็นเกิดกระดับนะพวกนี้ยิงแม่นนั้นโยมทําแค่นี้ทําไปได้เรื่อยทําซ้ําๆวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าเนี่ยความโกรธโยมจะค่อยๆจางคลายจางคลายไปทีเล็กทีละน้อยพระศาสนาเปรียบเหมือนช่างไม้เวลาเขาจับเครื่องมือช่างไม้เขาจับที่ด้ามเครื่องมือเขาเนี่ย เขาก็ไม่สามารถรู้ว่าด้ามเครื่องมือของเขาเนี่ยวันนี้สึกไปเท่านี้วันน้นสึกไปเท่านี้เท่านี้แต่รู้แต่ว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้นเหมือนกันขณะที่เราเพียรปฏิบัติภาวนาอยู่เราไม่สามารถรู้เลยว่ากิเลสวันนี้เราสึกไปสองมิลิเมตรสมมิลิเมตรอย่างเนี้ยวัดไม่ได้แต่เราจะรู้ว่ามันค่อยค,อยคอยสึกไปสึกไปเรื่อยๆยผ่านไปห้าปีสิ 10, ปีอารมณ์ที่เคยกโกรธอ้เรื่องเล็กและอารมณ์นี้ธรรมดามากเลยอย่างนี้